อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ quest Gunsmith Part สิบสาม นะครับ โดยต้องใช้ปืน ซิก เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับ เพื่อส่ง quest Gunsmith Part สิบสาม นะครับ นี่ครับคือปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ ครับผม ส่วนของที่ใช้แต่งเพื่อส่ง quest ก็จะมี สี่ ชิ้นครับผม ชิ้นแรกก็คือ Skeleton นะครับผม เอ อาร์ สิบห้า Pistol Grip ที่สองก็จะเป็น Flash Hider ตัวนี้เลยนะครับ อันที่สามก็จะเป็นเลเซอร์กับไฟฉายนะครับ ตัวนี้เลยเท่านั้นนะครับ quest กำหนดมานะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น เค เอ ซี Vertical นะครับ grip จับมือเองเนี่ยนั่นเองครับผม พอครบแล้วนะครับ เราก็จะมาแต่งปืนเพื่อส่ง quest กันเลยครับ นี่นะครับ รูปร่างที่แต่งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม น้ำหนักไม่เกิน สี่ กิโลตามที่ quest ต้องการนะครับ จากนั้นเราก็มาส่ง quest ที่ mechanic ได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ